รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมปิติ ศรีแสงนามและรายการ Visions of ASEAN กลับมาอยู่กับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ทุกวันอาทิตย์เวลา 8 โมงเช้าทางช่อง 3 Standard Definition แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้ถ้าเราพูดถึงอุตสาหกรรม ซึ่งประเทศไทยเรามีความเก่งไม่ด้อยไปกว่าประเทศไทยในโลก นั่นก็คืออุตสาหกรรมอาหาร อาหารแปรรูป ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแปรรูป ทุกวันนี้ประเทศไทยของเราเป็นครัวของโลกนะครับ เราส่งออกอาหารไปทั่วโลก และเมื่อเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เมื่อรวมกับแหล่งอาหาร แหล่งทรัพยากร ทั้งบนบก และในน้ำที่เกี่ยวข้องกับเกษตรแปรรูปและอุตสาหกรรมอาหาร ภายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรากำลังจะกลายเป็นครัวที่ใหญ่ขึ้นของโลก วันนี้เราไปติดตามชมกันในรายการ Visions of ASEAN ครับว่าในประเทศของเรา ในประเทศเพื่อนบ้านของเรา มีแหล่งวัตถุดิบสำหรับอุตสาหกรรมอาหารที่มีความสำคัญ และมีศักยภาพมากเพียงไหน ไปติดตามชมกันได้เลยครับ
หาดทรายขาว ทะเลใส ระบบนิเวศที่สมบูรณ์ ธรรมชาติที่สร้างอาชีพ และแหล่งรายได้ของกลุ่มชุมชนไม้รูดค่ะ หนึ่งชุมชนที่ยังคงรักษาวิถีชีวิตชาวเลประมงพื้นบ้านไว้อย่างเหนียวแน่น ที่นี่มีเรือประมงขนาดเล็กประมาณ 200 ลำ ถือได้ว่าเป็นอาชีพหลักของชาวบ้าน ไม่มีคนนอกชุมชนแต่อย่างใดค่ะ
Vision of ASEAN.
กุ้งกุลาดำ กุ้งแชบ๊วย หมึกหอม และปูม้า คือสัตว์เศรษฐกิจของชุมชน สร้างรายได้ให้กับครอบครัวกว่าพันหลังคาเรือน มีรายได้เฉลี่ยเดือนละประมาณ10,000 กว่าบาทเลยค่ะ กุ้งแชบ๊วย ชาวบ้านขายกิโลกรัมละ 430 บาทค่ะ พวกเขาบอกว่าล่องเรือออกไปไม่เกิน 10 กิโลเมตร ก็สามารถหากุ้งตัวใหญ่ๆแบบนี้ได้ แต่ไซส์นี้ถือได้ว่าเล็กกว่าแต่ก่อนเยอะนะคะ เพราะว่าระบบนิเวศเริ่มเสื่อมโทรม อีกทั้งมีเรือประมงจากที่อื่นเข้ามาหาสัตว์น้ำในพื้นที่เดียวกันด้วย เราเดินดูวิถีชีวิตชาวบ้าน ก็จะเห็นว่าพวกเขาแค่เดินไปที่หน้าบ้านหย่อนเบ็ดลงน้ำก็ได้ปลาแล้วค่ะ
เอาได้แล้วเหรอ เฮ้ย
เรียนว่าที่นี่เป็นแหล่งที่อาหารสดที่สุดในจังหวัดตราดก็ได้นะ เพราะว่าอาหารทุกชนิดที่ผลิตจากที่นี่เนี่ยหนึ่ง เรามีชาวประมงที่ออกไปทำการประมงในวันเดียวแล้วกลับ
ค่ะไปแล้วค่ะอือฮึ
เพราะนั้นไม่ ไปกลับในแต่ละวัน ก็อาหารตรงนั้นจะไม่ต้องไปแช่ไปดองน้ำแข็ง ซึ่งจะใช้เวลาแล้วก็ทำให้ความสดน้อยลงนะโดยเฉพาะยิ่งปูม้าที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อมากๆ
ค่ะ
เพราะนั้นที่นี่เป็นแหล่งอาหารสด
ค่ะ
สองเราเน้นเรื่องคุณภาพคือ อาหารทะเลจากที่นี่เนี่ยเราจะไม่มีสารเคมีที่จะไปปนเปื้อนต่างๆไม่มี
ไม่มีฟอร์มาลีนไม่มีสารเคมีคงความสด
ครับ
ค่ะ แล้วก็ตลาดก็มาซื้อบริโภคสดๆขึ้นชื่อ
ครับใช่
ค่ะ
ต้อง
แล้ววิธีการตรวจสอบหรือว่าการควบคุมคุณภาพนายกทำยังไงกับชุมชน
จริงๆเราสร้างสำนึกมากกว่า
ค่ะ
ให้ชุมชนเข้าใจว่าคุณไม่จำเป็นจะต้องไปเอาอะไรมาใส่เพื่อไม่ต้องไปลงทุนเพราะว่าสินค้าที่คุณมาได้แต่ละวันเนี่ยมันขายหมดอยู่แล้วมันไม่เพียงพอกับตลาดอยู่แล้วเพราะนั้นไม่จำเป็นต้องไปหาสิ่งอื่นที่ทำให้ลงทุนเพิ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นการทำให้คุณภาพและก็ชื่อเสียงเราเสียไปด้วยอันนี้เป็นสำนึกของพี่น้องประมงที่ทราบกันดี
ปูม้าก็เป็นอีกหนึ่งสัตว์เศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้กับชุมชนไม้รูดนะคะ แน่นอนค่ะว่า ยิ่งจับมากก็ยิ่งหายาก ที่นี่ผู้นำชุมชนจึงริเริ่มทำธนาคารปู เพื่อให้มีปูม้าขายได้ตลอดทั้งปีค่ะ
เนื่องจากปูมันลดลงฮะ
ค่ะ
ชาวประมงเพิ่มขึ้น
อืม
ถ้าปูมันคงที่อัตราการจับก็จะน้อยลงเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราเจอปัญหาตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ หานักวิชาการมาให้ความรู้เรื่องปูว่าวงจรชีวิตเป็นอย่างไรและทำอย่างไรที่ให้เกิดได้ ก็สรุปออกมาว่าทำธนาคารปูได้ดีที่สุด
อืม
ธนาคารปูคือการที่เราได้ แม่ปูม้ามา
ค่ะ
ที่มีไข่นอกกระดอง
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่า
แบบ
แม่ปูพร้อมที่จะ ออกเป็นตัว
อ๋อ
นะพร้อมที่ออกเป็นตัว
แบบนี้
นะใช่ฮะอยู่ในถังเนี่ย
ที่กำลัง เปิดกระดองมาเลย
ฮะถังละ1ตัว
อืมค่ะ
แล้ววันรุ่งขึ้นมันก็จะออกเป็นตัว
ค่ะ
เสร็จแล้วออกเป็นตัวแล้วก็ปล่อยลงสู่ทะเล นั่นคือให้เขาไปเจริญเติบโตตามธรรมชาติ
อืม อืม
โดยไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรเลย
ค่ะ
เราไม่ต้องเลี้ยงไม่ต้องอะไรเอาธรรมชาติมาดำเนินการ
ค่ะ
อันตรงนี้ทำมาประมาณ2ปี
2 ปีแล้ว
ครับ2ปีแล้ว
ค่ะเปอร์เซ็นต์ที่ลูกปูออกมาจากไข่เนี่ยมันจะรอดตามธรรมชาตินี่ประมาณเท่าไรคะ
ผมอธิบายนิดหนึ่งแม่ปูหนึ่งแม่เนี่ยสามารถให้ ให้ลูกได้ประมาณ 200,000 ถึง 2 ล้านตัว
โอ้โฮ
อยู่ที่ขนาด ถ้าขนาดปูใหญ่จะให้เป็นล้าน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราขอเปอร์เซ็นต์รอดสัก 0.5% พอ
0.5%
นะ 200,000 ตัวก็แค่200 ตัวที่เป็นปูรอดออกมา
ค่ะ ค่ะ
เพราะนั้นหนึ่งแม่ให้แค่200 ตัวเนี่ยเราพอแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่า ปูที่เราผลิตจากวันนี้เนี่ย ใช้เวลา4 เดือน ก็จะได้แม่ปูขนาด7 เซน นั่นคือปูที่เราสามารถนำมาจับเป็นสัตว์เศรษฐกิจได้แล้ว
อืม
ใช้เวลาไม่นานได้ปริมาณมาก แล้วก็ทำง่ายได้ผลเราอาศัยธรรมชาติเป็นหลัก
ผลจาก2ปีเป็นยังไงบ้างคะ
ดีขึ้นฮะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยบริเวณหน้าบ้านแถบนี้เนี่ยมีลูกปูเต็มเลย
อืม
แล้วก็เขาก็จะทำจนกว่าช่วงที่ไม่มีแม่ปูก็หยุดทำช่วงที่มีกุ้งก็จับกุ้งแต่ช่วงมีปูก็มาทำใหม่
ค่ะ ค่ะ
เป็นวงจรชีวิตเป็นวิถีชีวิตของชาวมงเป็นขนาดนี้
จะเห็นได้ว่าวิถีชีวิตของคนในชุมชนไม้รูดนั้นยังคงยึดถือวิถีชีวิตเดิมๆนะคะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับท้องทะเลอยู่กับระบบนิเวศแล้วก็หากินกับระบบนิเวศที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะแม้ว่าทุกวันนี้ธรรมชาติจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ที่สำคัญสัตว์น้ำอาจจะหายากมากขึ้นเรื่อยๆแต่การนำความรู้เข้าสู่ชุมชนก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะและในปีที่เข้าสู่ aec อย่างเป็นทางการนะคะชาวบ้านของที่นี่รวมทั้งผู้นำระดับชุมชนก็พร้อมที่จะยกระดับให้พื้นที่ชุมชนกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศอีกด้วยค่ะ
ที่นี่มีแหล่งทรัพยากรที่น่าสนใจมีหนึ่งเรามีคลองนะฮะเข้าไปในนั้นประมาณ5 กิโล สองฝั่งคลองจะมีป่าโกงกางมีหิ่งห้อยให้ดู
อืม
หิ่งห้อยธรรมชาติเลยนะ
ค่ะ
พอออกไปทะเล เรามีชายหาดที่สวย
ค่ะ
เรามีสัตว์ทะเลหายากอยู่หน้าบ้านคือโลมาที่ฝูงใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ตรงหน้าบ้านนี้
โลมาอิราวดีเปล่า
อิราวดีฮะใช่ฮะตรงนี้กำลังพัฒนาไปสู่ว่า
โอ้ค่ะ
ทำอย่างไรจะช่วยอนุรักษ์โลมาด้วยแล้วก็เอาโลมามาช่วยเรื่องการท่องเที่ยวด้วย กำลังศึกษาหาวิธีที่เหมาะสมอยู่
ค่ะ ปีหน้าเราเข้าสู่ aec แล้วค่ะนายกคะไม่ทราบว่าจังหวัดตราดเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นด่านประตูทางด้านเศรษฐกิจการค้าขายระหว่าง
ถูกต้อง
ไทยกับกัมพูชา
ครับ ครับ
ที่นี่เนี่ยจะได้รับผลประโยชน์หรือว่าอะไรยังไงไหมคะ
ก็ได้รับมาก
ค่ะ
ซึ่งอำเภอคลองใหญ่คือที่นี่
ค่ะ
ประกาศเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษของ1 ใน 5ของประเทศ
ค่ะ
นั้นตรงนี้เนี่ยกำลังนำไปสู่การพัฒนาเรื่องโลจิสติก เรื่องเส้นทางเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็ที่จะเน้นๆก็คือเรื่องการท่องเที่ยวที่จะมีผลต่อชาวบ้านมากๆการท่องเที่ยวเชิงธุรกิจหรือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นตรงนี้กำลังวางแผนกันอยู่ในระดับจังหวัดว่าโปรเจกต์นี้เนี่ย จะต้องทำอะไรบ้างการโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้เราเตรียมพร้อมไว้เพื่อจะรองรับกับการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้น
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
ชมเรื่องราวกว่าจะมาเป็นอาหารทะเลสดๆให้เราทานกันในประเทศไทยไปแล้ว ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวตลาดปลาทะเลสดๆอีกแห่งหนึ่งที่สหภาพ myanmar ค่ะ ซึ่งที่จะพาคุณผู้ชมไปนั้นมีความเชื่อมโยงกับตลาดอาหารทะเลไทยด้วย ตลาดอาหารทะเลแหล่งใหญ่ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสอยู่ที่เมืองทวายสหภาพ myanmar ค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเดินดูอาหารพม่าทวายกันนะคะว่าคนที่นี่เขาทานอะไรกันบ้าง แน่นอนค่ะว่าปลาเป็นอาหารหลักของคนพม่าทวาย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลาเค็ม ปลาตากแห้ง ก็นำมาปรุงเป็นเมนูต่างๆ นอกจากปลาที่เป็นเมนูหลักแล้ว น้ำพริกกะปิใส่หอมแดงเยอะๆถ้วยนี้ ต้องมีทานทุกมื้อนะคะ ทานคู่กับยอดใบมะม่วงหิมพานต์ อร่อยดีค่ะ ตลาดกานาเซ ตลาดค้าส่งและค้าปลีกอาหารทะเลรายใหญ่ที่สุดของทวายค่ะ เหตุผลทำให้ที่นี่กลายเป็นตลาดค้าส่ง ก็เพราะว่าคนพม่าทวายกว่าครึ่งทำอาชีพประมงค่ะ ทุกๆวันเขาจะออกไปหาปลาและนำมาขายสดๆแบบนี้ ปลาที่ขายก็มีหลายชนิดด้วยกันค่ะ ปลาเก๋า ปลาตาเดียวตัวโตๆ ปลาโอ และปลาตัวใหญ่อีกหลายชนิดที่บางตัวไม่เคยเห็นในประเทศไทยมาก่อน ราคาปลาที่นี่ก็ขายไม่แพงค่ะ เช่นปลาตัวเล็กตากแห้งนี้ ขายกระป๋องละ 5 บาทเองค่ะ อย่างที่บอกไปว่า คนพม่าทวายที่นี่ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมง เราจะไปตระเวนดูวิถีชีวิตของคนที่นี่กันค่ะ วันนี้พี่แก้วมาซื้อปูทะเลไปขายฝั่งไทยค่ะ เราเลยขอตามไปดูด้วยคน
ตัวนั้นไปทำปูนิ่มพี่ไปส่งจันทบุรี
ทุกๆวันจะมีปูสดๆมาส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าคนไทย ซึ่งก็มีไม่กี่เจ้าละค่ะ ที่ยอมขับรถทางไกลกว่า100 กิโลเมตร
ปูนี้มาจากไหนพี่แก้ว
มารับปูในตอนเช้า เพื่อที่จะข้ามชายแดนให้ทันในช่วงเย็น
มาจากทวายหลาย ๆที่อ๋อทะเล
ใช่ใช่เพราะตรงนี้มันเป็นโรงปูที่ใหญ่ที่สุดในของทวายแล้วค่ะ
โอ้โห ตัวใหญ่มากอะ แล้วพี่เอาไปขายประเทศไทยนี่ตัวเท่าไหร่เนี่ยพี่
พี่ไปขายประเทศไทยไปส่งเขาโลละ250 บาทค่ะพี่จะไปส่งที่ปากเกร็ดนนทบุรีทีเดียวเลยค่ะ
อ๋อปากเกร็ดนนทบุรี เรากินปูพม่านี่เอง
นอกจากปูทะเลที่พ่อค้าแม่ค้าไทยมารับถึงที่แล้ว ปลาทูหอมเหล่านี้กำลังถูกบรรจุไปขายในฝั่งไทย ทุกๆวันจะต้องนำปลาทูหอมเหล่านี้ใส่เรือสปีดโบ๊ทไปส่งที่เกาะสองจังหวัดระนองค่ะ ส่วนปลาช่อนทะเลตากแห้งนี้จะส่งขายเฉพาะที่ย่างกุ้งเท่านั้น ไม่ได้ส่งที่ไทยค่ะ เพราะชาวประมงบอกว่าเรียกราคาส่งฝั่งไทยกับย่างกุ้งพอๆกัน แต่ค่าขนส่งไปยังย่างกุ้งนั้นถูกกว่าส่งไปยังฝั่งไทยค่ะ แล้วคนย่างกุ้งก็นิยมทานมากๆด้วย แน่นอนค่ะว่าทรัพยากรอาหารเหล่านี้ขึ้นอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ เมื่อธรรมชาติยังคงสมบูรณ์ วิถีชีวิตของคนไม่ว่าจะเป็นชาติไหนก็จะมีความสมบูรณ์ในแบบเรียบง่ายค่ะ ชมเรื่องราวทรัพยากรอาหารทะเลทั้งของไทยและของ myanmar ไปแล้ว ผู้บริโภคอย่างเรายิ่งต้องรักษาธรรมชาติให้มากขึ้น ไม่สร้างผลกระทบต่อระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมค่ะ
แอปเปิลลูกละ 25 ใช่ไหมคะ
สำหรับในช่วงหน้า เราจะไปดูโอกาสการส่งออกอาหารไทยในตลาด aec กันค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราเข้าไปทำตลาดได้มากในเวียดนามก็คืออาหารคุณภาพ
เอา2ไม้ค่ะ ขอบคุณค่ะ แอปเปิลลูกละ25ใช่ไหมคะ ประเทศไทยของเราขึ้นชื่อในเรื่องความมั่นคงทางอาหารแล้วนะคะ นอกจากในเรื่องของวัตถุดิบ แน่นอนค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปจะมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนเมื่อประเทศไทยเข้าสู่ aec อย่างเป็นทางการ และวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาหาคำตอบที่สถาบันอาหารค่ะ
สถาบันอาหาร หน่วยงานหลักที่มีหน้าที่สนับสนุนและส่งเสริมธุรกิจอาหารไทยสู่เวทีนานาชาติ ในแต่ละปี ประเทศไทยมีมูลค่าการส่งอาหารออกไปยังกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน ประมาณ 2 ล้านล้านบาทค่ะ
2 ล้านล้านบาท มีการนำสินค้าจากประเทศไทยเข้ามาในกลุ่มอาเซียน200,000 ล้านบาท นั่นหลัก 10% เอง เรามีตลาดที่เปิดอีก1,800,000 ล้านบาท ที่อยู่ในตลาดอาหารของอาเซียน
อาหารอะไรที่ไทยเราส่งออกแล้วทะลุ1 ล้านล้านบาทที่ท่านผอ.บอกคะ เป็นประเภทไหนเป็น
ข้าว
ข้าว
มันไก่
อ๋อส่วนใหญ่
ข้าวมันสำปะหลังแล้วก็ไก่แต่เราเรียกกันง่ายๆว่าข้าวมันไก่ในภาษาที่เขาส่งออกเขาบอกว่าตัวที่ชูโรงก็คือข้าวมันไก่
ค่ะส่วนใหญ่ อืม ค่ะ
แล้วก็อ้อยน้ำตาลก็ผักผลไม้เครื่องปรุงรส
ค่ะ
แล้วก็อาหารแปรรูป
ค่ะ
สดๆอาหารสำเร็จรูป
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สินค้าอาหาร 3 อันดับแรกที่ส่งออกมากที่สุดก็คือ ข้าว มัน และไก่ ข้าวก็คือข้าวหอมมะลิ ส่งออกปีละประมาณ 10 ล้านตัน มันก็คือมันสำปะหลัง ส่งออกประมาณ 8 ล้านตัน และไก่คือไก่สดแช่แข็ง ส่งออกปีละประมาณ 600,000 ตันค่ะ สำหรับโอกาสการทำธุรกิจส่งออกสินค้าอาหารในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน ทางสถาบันอาหารมองว่า ประเทศไทยยังคงมีข้อได้เปรียบ โดยเฉพาะในเรื่องการขนส่งและราคาสินค้าค่ะ แต่ก็ต้องรู้จักมองหาตลาดใหม่ๆนะคะ
โอกาสในอาเซียนเนี่ยกลุ่มที่น่าสนใจก็คือ เรามีที่เรียกว่า CLMV นะครับกัมพูชาลาว myanmar เวียดนาม เวียดนามนี่ตัวเร็วในเรื่องของพรีเมียมราคาสินค้าที่แพงแล้วก็สินค้าที่ มาตรฐานสูง
ค่ะ
กัมพูชาลาว myanmar เนี่ยเป็นประเทศที่กำลังโตและมีกำลังซื้อที่ สูงขึ้นตามการเติบโตของประเทศของเขา เราเปิดประเทศมากขึ้นครับส่วนประเทศหลักๆอย่างอินโดนีเซียเนี่ยเขาก็รับสินค้าเราเป็นประเภทแมสอยู่แล้วด้วยนะครับเป็นอาหารฮาลาลบ้างเป็นอาหารวัตถุดิบเข้าไปมาเลเซียสิงคโปร์มีหมด
อืม ค่ะ ค่ะ
นั้นทุกประเทศในกลุ่มอาเซียนเนี่ยบอกได้ว่าเราเป็นประเทศที่ส่งอาหารเข้าไปมีโอกาสทุกประเทศครับอยู่ที่ว่าผู้ประกอบการจะเลือกทำตลาดแบบไหน
ค่ะ
ถ้าตลาดเติบโตเร็วราคาแพงก็เวียดนาม
ค่ะ
ตลาดที่จะเป็นแมสแบบใหม่ๆแบบไม่ต้องแข่งกับขายใหญ่มากก็ไปกัมพูชาลาวพม่าเพราะพวกนี้มีตลาดเปิดอีกเยอะ
อือฮึ แสดงว่าทางสถาบันอาหารก็ต้องมีมุมมองใหม่ๆสำหรับปีนี้ที่จะเป็นความรู้ให้กับกลุ่มผู้ประกอบการด้านอาหารด้วยมุมมองนั้นคืออะไรคะ
ใช่ครับ เรามีทุกปีก่อนที่จะเปิดปีเราก็จะมีการทำสัมมนาทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
ปี58เนี่ยเราได้ทำวิจัยมาแล้วแล้วก็ประเทศที่น่าสนใจก็คือเวียดนาม
ค่ะ
แล้วก็การทำก็นอกจากที่จะส่งเสริมให้แข่งขันได้แล้วเนี่ยเรายังพาไปโรดโชว์ด้วยเดือนมกราคมปลายเดือนเราก็พาผู้ประกอบการ ไปพบกับนักธุรกิจเวียดนามเลยแล้วก็บอกทุกครั้งเราทำเวียดนามมาหลายปีนะครับ 2-3 ปีที่เราทำงานมาด้วยกันเนี่ย มีผู้ประกอบการตามเราไปแล้วก็ไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเยอะ แล้วก็มีบริษัทใหญ่ๆในเมืองไทยหลายบริษัทเข้าไปร่วมหุ้นกับการผลิตสินค้าอาหารในเวียดนามด้วย
แล้วสินค้าประเภทไหนคะที่จะบุกตลาดเวียดนาม
อาหารสำเร็จรูปคุณภาพสูง
สำเร็จรูปคุณภาพ
คือทุกอย่างเลยนะครับอาหารพร้อมรับประทานที่แบบมีทางเลือกใหม่ๆสำหรับเขาเพราะว่าอย่างคนในเวียดนามเองเนี่ยนะครับกำลังซื้อสูงขึ้นนะครับแล้วคนสมัยใหม่เยอะมันการทำงานเมื่อก่อนนี่ก็เหมือนบ้านเราสมัยหนึ่งที่เราแบบปรุงอาหารทานเองอยู่กับบ้านทำอาหารสดนี่พอเริ่มเศรษฐกิจดีขึ้นก็จะเริ่มหาทางเลือกที่แบบอาหารกึ่งสำเร็จรูปที่แบบมีคุณภาพเข้ามารับประทาน
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปเป็นแพ็คอยู่ได้3วันแล้วขายราคาพรีเมียมโหขายหมดอย่างเงี้ย
แล้วคนเวียดนามจะชอบอาหารไทยเหรอคะ
จริงๆถ้าถามว่าชอบอาหารไทยไหม ในโลกปัจจุบันเนี่ยเราพูดไม่ได้ว่าแบ่งแยกแบบไหนเพราะเราแยกไม่ออกว่าอาหารไทยเวียดนามต่างกันตรงไหน
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เราเข้าไปทำตลาดได้มากในเวียดนามก็คืออาหารคุณภาพ
ผลิตภัณฑ์อาหารสำเร็จรูป ถือได้ว่าเป็นตลาดใหม่ที่ไม่ควรพลาดค่ะ แม้ฟังแบบนี้แล้ว คุณผู้ชมท่านใดมีโปรเจกต์ผลิตอาหารพร้อมทานยี่ห้อใหม่ๆ คงต้องเริ่มสนใจตลาดประเทศเวียดนามค่ะ ซึ่งก็ไม่ไกลจากประเทศไทยเลย แต่เชื่อว่าหลายคนยังคงกังวลใจว่า โอกาสในครั้งนี้จะถึงมือกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยหรือไม่
ถ้ามองเรื่องโอกาสถ้าเปรียบเทียบกันเรื่องไซส์เราก็คงไม่เท่ากันอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ในเรื่องของความสามารถเนี่ยผมว่ารายเล็กคล่องกว่า
ค่ะ
อุตสาหกรรมอาหารมันเป็น The Voice ถ้าตัวไม่จริงเสียงไม่จริงขึ้นเวทีไม่ได้
อืม
ผมคือมันไม่ต้องขายหน้าตาแล้วไม่ต้องดูยี่ห้อแต่คุณภาพถึง
ค่ะ ค่ะ
ครั้งเดียวรู้เลยว่าเดินออกขายได้หมด
ค่ะ
นั่นเป็นอุตสาหกรรมอาหารเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของคนทำโดยเฉพาะสูตรของแต่ละคนวิธีการทำของแต่ละที่แล้วก็วิธีการไปหาลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
มันไม่เหมือนแบบรถยนต์แบบรู้เลยว่ามันต้องเปรียบเทียบกันยังไง
ได้เห็นกันไปแล้วนะครับสำหรับความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหารทะเลทั้งจากที่บ้านไม้รูดจังหวัดตราดของประเทศไทย และจากประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างเช่น dawei ในประเทศ myanmar แน่นอนอาเซียนคือพื้นที่1ใน 3 ของโลกนะครับที่สามารถใช้ดินในการเพาะปลูกได้ดีที่สุด และ 8% ของอาหารทะเลที่บริโภคกันอยู่ในตลาดโลกมาจากทะเลอันดามัน เพราะฉะนั้นในเรื่องความอุดมสมบูรณ์คงไม่มีใครกล้าเถียงว่า Southeast Asia เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือภูมิภาคอาเซียนของเราคือพื้นที่ซึ่งอุดมสมบูรณ์และเหมาะที่จะเป็นต้นทุนเป็นต้นน้ำของอุตสาหกรรมอาหารที่จะเลี้ยงครัวของโลก แต่ปัญหาเกิดขึ้นครับ ถึงแม้ปัจจุบันนี้ปูในประเทศ myanmar จะกิโลละแค่ 20 บาท กุ้ง lobster ขนาดใหญ่ใน myanmar จะราคาเพียงแค่กิโลละ 70 บาท แต่ปัญหาก็คือเอาออกมาจากประเทศ myanmar ไม่ได้ เนื่องจากสินค้าเหล่านี้ต้องการความสด ถึงแม้เทคโนโลยีในปัจจุบันจะสามารถที่จะทำการแช่เยือกแข็ง เอาอาหารทะเลมาแช่ที่อุณหภูมิ -40 องศาภายในเวลา 2 นาที จะสามารถทำให้อาหารทะเลเหล่านั้นคงสภาพความสดอยู่ได้นานถึง 3 เดือนหรือกว่า 1 ปี แต่แน่นอนโรงงานเหล่านั้นยังไม่เกิดขึ้นเนื่องจากระบบสาธารณูปโภคยังไม่พร้อม ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง ถึงแม้จะมีแหล่งวัตถุดิบดีแค่ไหน ก็เอาวัตถุดิบออกมาไม่ได้ ปัจจุบันจากทวายมาจนถึงพุน้ำร้อนของประเทศไทย การขนส่งยังทำได้โดยใช้แค่รถกระบะปิกอัพเท่านั้น เพราะเป็นเทือกเขาที่สูงชันทำให้การเดินทางเอาวัตถุดิบคุณภาพดีออกมาถึงแหล่งผลิตยังทำไม่ได้ เรือสปีดโบ๊ทก็ทำการขนส่งได้ในปริมาณซึ่งเล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับศักยภาพของเราที่สตูล ที่ตรัง ที่ระนอง ซึ่งมีโรงงานแปรรูปอาหารทะเลขนาดใหญ่ นั่นหมายความว่าเราจะต้องพูดถึง connectivity หรือความเชื่อมโยง เรากำลังมีแผนแม่บทความเชื่อมโยงอาเซียนนะครับ ที่จะพัฒนาระบบถนน ที่จะพัฒนาระบบการขนส่งทางน้ำ เพื่อทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งวัตถุดิบเหล่านี้ได้ แต่ปัญหาก็คือถึงคุณจะมีฮาร์ดแวร์ connectivity ดีแค่ไหน แต่สิ่งที่จำเป็นที่ต้องมีควบคู่กันด้วยนั่นก็คือ software connectivity หรือว่า institutional connectivity ที่พูดถึงมาตรฐานสินค้า ที่พูดถึงข้อตกลงความร่วมมือกฎระเบียบต่างๆ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้เราเข้าถึงแหล่งทรัพยากรนำออกมาขายได้ โดยที่ต้นทุนไม่สูงจนเกินไป และที่สำคัญที่สุดเป็นการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน นั่นคือไม่ได้ทำให้มันหมดไปเลย ภายในเวลาไม่กี่สิบปี แต่สามารถที่จะใช้ทรัพยากรเหล่านี้ได้อย่างยั่งยืนชั่วลูกชั่วหลาน รวมถึงการเข้าสู่แหล่งทรัพยากรใหม่ๆด้วยครับ ปัจจุบันนี้ประเทศไทยกำลังพยายามอย่างยิ่งนะครับ ที่จะสร้างความตกลงกับประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งก็มีพื้นที่ทางทะเลและอาหารทะเลอยู่เป็นจำนวนมหาศาล ถ้าความตกลงเหล่านี้ในลักษณะของ software connectivity หรือ institution connectivity เกิดขึ้นได้ อาเซียนจะกลายเป็นครัวของโลกอย่างแท้จริง แต่ที่สำคัญที่สุดนอกจากฮาร์ดแวร์ที่เชื่อมกันแล้ว ซอฟต์แวร์ที่เชื่อมกันแล้ว peopleware หรือคนของอาเซียน ซึ่งจะช่วยเข้ามาพัฒนาเรื่องเหล่านี้ ถ้าเรามีจิตใจที่กว้างขวางพอ ถ้าเรามองเห็นโอกาสธุรกิจที่ดีพอ อาเซียนคือครัวของโลกที่ยั่งยืนและก้าวหน้าครับสำหรับวันนี้รายการ Vision of ASEAN เวลาหมดลงแล้วครับ พบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา 8 โมงเช้าทางช่อง 3 Standard Definition สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ